ลองเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนสิ ถ้าวันหนึ่งคุณเห็นไม่ใช่ดวงจันทร์ดวงเดียว แต่มีสองดวงลอยอยู่เคียงกัน หนึ่งอยู่ทางซ้าย อีกหนึ่งอยู่ทางขวา แสงนวลนวลสองสายพาดผ่านท้องฟ้าเหมือนงานคู่เต้นรำของจักรวาล ฟังดูโรแมนติกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เพราะถ้าโลกเรามีดวงจันทร์สองดวงจริง ๆ ชีวิตเราจะไม่ได้แค่น่ารักตอนกลางคืน แต่มันจะปั่นป่วนจนแทบจำโลกใบเดิมไม่ได้เลยต่างหาก ก่อนอื่น เมื่อทำความเข้าใจกันก่อนว่า ดวงจันทร์ที่เรามีอยู่นี่มันไม่ได้แค่สวย แต่ยังทำงานหนักกว่าที่คิดเยอะมาก ทุกวันนี้โลกเรามีจังหวะของน้ำขึ้นน้ำลง เพราะแรงดึงดูดจากดวงจันทร์ มันดึงน้ำทะเลขึ้นตอนอยู่ทางเหนือ และปล่อยน้ำลงตอนอยู่ห่างออกไป ถ้าไม่มีมัน โลกเราจะกลายเป็นดาวเงียบๆ ที่ทะเลนิ่งเหมือนน้ำในถัง แต่ถ้าเราเพิ่มอีกหนึ่งดวงเข้าไปล่ะ แรงดึงดูดของดวงจันทร์ทั้งสอง จะเริ่มเล่นเกมชักเย่อกับน้ำบนโลก บางวันแรงดึงจากสองดวงดันไปในทิศเดียวกัน น้ำจะขึ้นสูงจนท่วมชายฝั่ง แต่บางวันดันดึงกันคนละทาง น้ำแทบไม่ขยับเลย ผลลัพธ์ก็คือ น้ำขึ้นน้ำลงเวอร์ชั่นบ้าๆบอๆ นักท่องเที่ยวชายหาดจะงง นักตกปลาจะร้องไห้ และคนอยู่ติดทะเลอาจต้องสร้างบ้านบนเสาไม้สูงเข้าตึกเพื่อหนีน้ำ แต่เรื่องน้ำยังถือว่าชิล ของจริงอยู่ที่แกนโลก เพราะดวงจันทร์มีหน้าที่ช่วยรักษาสมดุลของการหมุนของโลก มันคอยดึงให้โลกไม่เอนไม่เอียงเกินไป องศาเอียงประมาณ 23.5 ของเรานี่แหละที่ทำให้เกิดฤดูกาล แต่ถ้ามีอีกดวงเข้ามาเล่นด้วย สมดุลนั้นจะเปลี่ยนไปทันที ถ้าดวงใหม่เล็กหรืออยู่ไกลหน่อยก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าใหญ่พอๆกันเมื่อไหร่ เตรียมตัวเลย โลกจะหมุนเหมือนลูกข่างที่มีมือเด็กสองคนแย่งกันปั่น วันหนึ่งอาจจะร้อนจนน้ำเดือด อีกไม่กี่พันปีอาจจะกลายเป็นน้ำแข็งทั้งใบ สรุปง่ายๆก็คือ โลกจะกลายเป็นดราม่าอากาศระดับจักรวาล พูดถึงอากาศแล้ว ลองจินตนาการตอนกลางคืนสิ ฟ้าคืนนี้ไม่มืดอีกต่อไป สองดวงจันทร์ส่องแสงเต็มแรงจนแทบไม่เห็นดาว โรแมนติกไหม ก็โรแมนติกแหละ แต่กล้องดูดาวคงต้องเก็บเข้ากล่อง เพราะดาวจะหายหมด สัตว์กลางคืนก็จะงงไปหมด นกฮูกไม่รู้ว่าควรออกหากินเมื่อไหร่ ค้างคาวไม่รู้จะบินหนีแสงไหนดี ส่วนหมาป่าคงต้องเลือกว่าจะเห่าให้ใครดวงไหนดี แล้วดวงจันทร์ดวงที่สองมาจากไหนล่ะ มีสองทาง 1. โลกดึงก้อนหินยักษ์ที่ลอยผ่านมาจากอวกาศเข้ามาเป็นบริวาร 2. มันเกิดพร้อมโลกตั้งแต่แรก จากเศษที่เหลือจากการชนครั้งใหญ่ในอดีต แต่ปัญหาคือ วงโคจรต้องเป๊ะสุดๆ เพราะถ้าคำนวณผิดนิดเดียว ดวงจันทร์ทั้งสองอาจชนกัน และผลคืออะไร ง่ายๆ คือโลกเราโดนหินล้านตันถล่มใส่ ไฟจะลุกทั่วท้องฟ้า ฝุ่นควันปกคลุมทั้งโลก และแทนที่จะได้ดูดวงจันทร์คู่สุดโรแมนติก เราจะได้ดูโลกไฟไหม้ทั้งใบแทน ดังนั้นเอาเป็นว่าในจินตนาการของเราเนี่ย ขอให้ทั้งสองดวงอยู่ดีๆ ไม่ชนกันแล้วกันนะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ชีวิตบนโลกก็คงไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ต้น แรงดึงดูดของสองดวงจะทำให้น้ำทะเลเคลื่อนไหวรุนแรงกว่าปกติ สิ่งมีชีวิตในทะเลอาจวิวัฒน์เร็วกว่าเดิม และสัตว์บางชนิดอาจย้ายขึ้นบกเร็วกว่าที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ กลางคืนจะสว่างจนแทบไม่ต้องใช้คบเถิน เงาของคุณจะมีสองเงา เวลาเดินริมทะเลคงรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกคู่ขนาน และแน่นอน วัฒนธรรมมนุษย์จะเปลี่ยนไป แทนที่จะมีวันไหว้พระจันทร์ปีละครั้ง เราอาจจะมีเทศกาลคู่จันทร์ที่กินขนมไหว้พระจันทร์สองก้อนพร้อมกัน ส่วนบทกวีก็ไม่ต้องพูดถึง กวีทุกคนจะเขียนแข่งกันว่า ใครจะเปรียบความรักได้กับจันทร์สองดวง แต่ในทางวิทยาศาสตร์ มันจะไม่โรแมนติกเท่าไหร่หรอกนะ เพราะแรงดึงดูดจากสองดวงไม่เพียงแต่กระทบน้ำทะเล แต่มันยังมีผลต่อแผ่นเปลือกโลกด้วย แรงดึงจากสองทิศอาจทำให้โลกยืดและบีบอยู่ตลอดเวลา เกิดแผ่นดินไหวบ่อยขึ้น ภูเขาไฟปะทุบ่อยขึ้น และโลกทั้งใบอาจอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยนิ่งเท่าเดิม วันหนึ่งบนโลกก็อาจยาวขึ้นด้วย เพราะตอนนี้ดวงจันทร์ดึงให้โลกหมุนช้าลงอยู่แล้วทีละนิด ถ้ามีอีกดวง ดวงของเราก็อาจยาวขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ถึงไม่มากก็พอทำให้บ่นว่าทำไมวันทำงานมันยาวจังได้จริงๆ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็จะสวยงามจนคนดูต้องร้องว้าว ลองนึกถึงพระอาทิตย์ตก แล้วมีดวงจันทร์สองดวงลอยขึ้นพร้อมกัน แสงเงินแสงทองสะท้อนบนผิวน้ำ บางวันอาจเกิดปรากฏการณ์จันทร์บดจันทร์ที่ดวงหนึ่งบังอีกดวง เกิดแสงกระพริบสวยจนช่างภาพโลกต้องบินมาถ่าย มนุษย์อาจมีการท่องเที่ยวดูจันทร์คู่ เหมือนเราดูแสงเหนือ และแน่นอน เพลงฮิตชื่อ สองจันทร์กับเธอ ต้องมีแน่ๆ ทีนี้ลองคิดดูอีกแบบนะ ถ้าดวงหนึ่งอยู่ใกล้กว่าอีกดวงหนึ่ง มันจะเคลื่อนไหวเร็วกว่า เหมือนกำลังเต้นรำรอบโลก คุณอาจจะเห็นมันลอยขึ้นหลายครั้งในคืนเดียว และอีกดวงหนึ่งจะค่อยๆลอยอยู่ไกลๆอย่างสงบ บางคืนทั้งสองดวงอาจลอยอยู่บนฟ้าพร้อมกัน คุณจะเห็นเงาของตนเองซ้อนกันสองชั้น หนึ่งคม อีกหนึ่งจาง ไฟถนนไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ปัญหาคือ คุณอาจจะนอนไม่หลับ เพราะมันสว่างเกินไป ในด้านการสำรวจอวกาศ ดวงจันทร์คู่จะเป็นของขวัญจากจักรวาลเลย ดวงหนึ่งอาจกลายเป็นฐานแร่สำหรับพลังงาน อีกดวงหนึ่งอาจกลายเป็นจุดพักยานก่อนเดินทางไปดาวอังคาร และมนุษย์เราคงไม่มองท้องฟ้าแบบเดิมอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่มองขึ้นไป เราจะเห็นความมหัศจรรย์ของสมดุล ว่าทุกอย่างในจักรวาลนี้ต้องพอดีเป๊ะขนาดไหน โลกถึงจะอยู่ได้แบบนี้ แต่ถ้าถามว่าโลกเคยมีสองดวงจันทร์จริงๆ ไหม คำตอบคือ เคยนะ แบบแป๊บเดียว นักดาราศาสตร์ค้นพบว่าบางครั้งโลกเราจะจับวัตถุขนาดเล็กเข้ามาในวงโคจรได้ชั่วคราว พวกนั้นเรียกว่ามินิจันทร์หรือจันทร์จิ๋ว มันจะอยู่กับเราไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีแล้วก็หลุดวงโคจรออกไป พูดง่ายๆ ก็คือ โลกเราเคยมีแขกดวงจันทร์ชั่วคราว แต่ไม่เคยมีภรรยาคู่ชีวิตแบบถาวรเลย เพราะแรงโน้มถ่วงมันเรื่องละเอียด จักรวาลไม่ชอบแชร์อะไรพอดีพอดี ดวงจันทร์สองดวงอาจจะไม่สามารถอยู่ในสมดุลเดียวกันได้นาน สุดท้ายหนึ่งในนั้นก็ต้องหนีหรือชนอยู่ดี แต่เพราะมันยากนี่แหละทำให้เรารู้ว่าโลกเราน่าทึ่งขนาดไหน เพียงแค่มีดวงจันทร์ดวงเดียว มันก็พอแล้วที่จะทำให้ชีวิตเกิดขึ้น ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณมองพระจันทร์คืนนี้ ลองจินตนาการดูสิว่า ถ้ามีอีกดวงลอยอยู่ข้างๆ จะรู้สึกยังไง มันอาจดูสวย หรืออาจดูแปลก แต่มันจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันสมบูรณ์แค่ไหนแล้ว แล้วคุณล่ะ ถ้าเลือกได้ อยากให้โลกมีดวงจันทร์สองดวงไหม แล้วจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดี คอมเมนต์บอกมีนาหน่อยนะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ เพราะจักรวาลยังมีเรื่องให้เราทึ่งอีกเยอะจริงๆ